พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป รบกวนช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆอีกต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้จะแนะนำเครื่องเล็มหญ้าหรือว่าเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Black and Decker นะครับใช้เองกับมือเลยนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านที่กำลังเลือกตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องตัดหญ้าหรือว่าเครื่องเล็มหญ้าสำหรับไว้ไปตัดหญ้า ที่สนามหญ้าหน้าบ้านครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันครับ
รายละเอียดเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้า Black and Decker GL สามร้อย ขีด บี วัน ตามนี้เลยนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที กินกำลังไฟที่ สามร้อย วัตต์ ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ดี หลังจากใช้มาประมาณสักพักใหญ่ๆน่าจะถึงปีครับใช้เสร็จแล้วไม่เคยล้างไม่เคยเช็ดเลยนะครับ ใช้เสร็จแล้วเปียกๆบ้างชื้นๆบ้างก็แขวนเก็บเลย นี่ครับตามนี้เดี๋ยวให้ดูส่วนประกอบครับ สายที่ให้มายาวประมาณสิบเมตร มีสายยาวประมาณสิบเมตร ตัวสีส้มๆอย่างนี้นะครับ มันจะมาอยู่ในกล่องนะครับบรรจุอยู่ในกล่อง ชิ้นส่วนถ้ามาในกล่อง ปกติแล้วก็จะครบทุกส่วนแล้วก็ประกอบเอา นะครับด้านใต้มีเอ็น มีฝาครอบตลับเอ็น แล้วก็มีกาดกันกระเด็น นี่ครับมาดูลำตัวมันนะครับลำตัวมันสีส้มๆมีมอเตอร์อยู่ข้างใน มีน็อตยึดตัวนี้เป็นจุดประกอบนะครับแกนกลางนี้เป็นอลูมิเนียม ด้านบนก็มีสีส้มๆเนี่ยมีสวิตช์สำหรับปิดเปิด มีตัวล็อกสวิตช์ด้วยนะครับแต่การใช้งานส่วนใหญ่ก็โดยมาก การใช้งานโดยส่วนใหญ่ก็แค่เปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างสลับกันไปเพราะถ้าให้มอเตอร์เดินเต็มกำลังเลยก็ อาจจะพังอาจจะเสียหายง่าย แล้วก็มันเกินกำลังสำหรับการเล็มหญ้าเล็กๆน้อยๆ ก็โดยส่วนใหญ่พ่อบ้านรู้ดีนะครับเวลาใช้ก็กดฟืดกดฟืดกดฟืด มันก็จะทำงานได้ดีโดยที่ว่ามอเตอร์ไม่เสียหาย งานก็ออกมาเรียบร้อยนี่นะครับโดยโดยรวมนะครับดูรูปมันนะครับ เดี๋ยวจะตัดหญ้าให้ดูนะครับว่าตัดจริงเป็นยังไง แต่ยืนยันจากพ่อบ้านใช้เองนะครับว่ารุ่นนี้ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ถือว่าใช้ได้ดีและทนทาน ใช้ได้ครับใช้ได้เลย เดี๋ยวมาตัดทางด้านข้างบ้านกันครับวันนี้ เริ่มจากตรงจุดนี้ก่อนเลย ด้านหน้าตัดไปเรียบร้อยแล้ว จุดนี้นะครับจุดนี้ ดูสายให้ดีจ้ะ ดูสายให้ดีนะเพราะเอ็นเอ็นมันก็ทำร้ายสายได้ ครับใช้ได้ครับใช้ได้ดี ครับค่อยๆเล็มไป ตรงนี้ตรงนี้รู้สึกเขาจะเรียกต้นต้อยติ่งต้นต้อยติ่งหน้าบ้านจะเป็นหญ้ามาเลเซียหญ้ามาเลเซียก็ ตัดง่าย นี่ นี่ก็ตัดนี่ก็ตัดไม่ยากมีต้นชาปนมันเล็กน้อยต้นชาเนี่ยจะเหนียว ต้นชาเนี่ยต้นชาจะเหนียว แต่พวกต้อยติ่งพวกหญ้าธรรมดานี่สบายมาก นะครับ ที่ตัดนี่ใช้เอ็นเดิมๆนะครับเอ็นเดิมๆจะเส้นประมาณนี้เอ็นเดิมๆใหญ่แต่ถ้าเอ็นเดิมๆสำหรับใครที่ว่าเอ็นเดิมๆหมดก็สามารถเอาเอาเอ็นตกปลาไซส์ใหญ่สุดที่มีขายตามของชำแถวบ้านน่ะร้านอาจจะเล็กกว่านี้สักนิดก็ใช้ได้ ข้อเล็กเส้นเล็กก็ข้อดีอย่างนะมันจะไม่ค่อยรุนแรงในการตัด อ่าหญ้าจะไม่ค่อยกระเด็นเส้นใหญ่เนี่ยมันตัดคมตัดแรงแต่ว่าหญ้ากระเด็นเยอะเศษหญ้าเศษกิ่งไม้เล็กๆมันจะกระเด็นเยอะแต่ถ้าเอ็นเล็กก็ดีไปอย่างหนึ่งตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยเป็นเอ็นปกติไซส์ปกติของเขา ครับเดี๋ยวลองต่อเลยลุยต่อเลย ใช้งานดีครับใช้งานดี เถาไม้เลื้อยก็เหนียวนิดนึงเถาไม้เลื้อยพวกเนี้ย แต่ถือว่ากำลังดีนะเคยใช้ยี่ห้อที่ว่ามันตัวถูกกว่านี้นิดนึง Black and Decker นี่ก็ราคาอยู่ในราวเก้าร้อยกว่าบาท ตัวถูกกว่าก็อยู่ เจ็ดแปดร้อย หกเจ็ดร้อย ไอ้ตัวนั้นใช้แล้วอะไหล่ไม่มีด้วย เลิกใช้ไปแล้ว Black and Decker นี่ถือว่าใช้ได้ มะละกอไปต้นหนึ่งแล้วนู่นมะละกอนี่นี่มะละกอเหอ จะแตกไหมเนี่ย จะปลูกใหม่อาจจะแตกก็ได้ ใกล้เคียงแล้วครับมะละกอโดนตัดไปต้นหนึ่งเผลอนี่ครับตรงนี้เสียดาย ต้นมะละกอ ยังไม่เสร็จดีนะครับอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสียต้นมะละกอไปหนึ่งต้นนะครับต้นมะละกอ เผลอมันปนอยู่กับหญ้าตัดแล้วก็เลยเพลินไปเลย นี่ครับด้านข้างบ้าน เลี่ยม เลี่ยมเชี่ยม ด้านหลังครับด้านหลัง นี่นะครับ ปกติก็รกหมดแล้วครับขอบฟุตบาทนี่ รกหมดยาวไปถึงเนื้อเลย ยาวไปถึงสุดท้ายนู่นเลย รวมถึงโคนต้นมะม่วงทางด้านนี้ด้วยด้านในสวนนี้ด้วย ด้านใกล้ๆต้นกระท่อมนี่ เนี่ยขอบกระถางอะไรพวกนี้มีหญ้าหมดนะครับปกตินี่ ในร่องในสวนนี่ในดงนี่ไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู นี่ครับเนี่ยรกหมดเลยครับตรงนี้ สะอาดแล้วนะครับสะอาดเลี่ยมแล้ว ครับถึงขอบตรงนี้ นี่ครับรอย รอยตัด เรียบร้อยดีนะครับ ทางด้านหน้าบ้านนี้ครับ ทางด้านหน้าบ้านนี่ครับนี่ครับ ตัดเสร็จก่อนเพื่อนเลย จะไม่ได้เก็บภาพตอนมันยาวให้ก็ยาวมองดูไม่สวยแหละ มองดูยาวมาก ตอนนี้เลี่ยมแล้ว นี่ครับฝีมือ Black and Decker ตัวนี้แหละครับใช้งานดีครับบอกเลยว่าใช้งานดี ช่วงนี้แดดแรงนี่ครับ จริงๆหญ้ามาเลเซียเนี่ยมันยาวไวแล้วก็รกไวช่วงนี้หน้าฝน ยาวไวมาก ครับ เลี่ยมเชี่ยมเลยคราวนี้ ปลั๊กที่ใช้ก็เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับเป็นม้วนสายรูที่เสียบ ก็เป็นแบบนี้เนี่ยแบบนี้ อย่างดีนะครับ ป้องกันไฟช็อต ปลายก็ใช้แบบธรรมดาสำหรับเสียบเต้าบ้านความยาวของสายทั้งม้วนก็ประมาณสี่สิบเมตรนี่ครับนี่ นู่นยาวไปนู่นเลย ไปกลับนี่สี่สิบเมตรพอดี ก็สะดวกนะครับ สายปลั๊ก สร้างซื้อทำไว้สักอันหนึ่งก็ได้ใช้งานได้ดีในบ้านเกี่ยวกับเครื่องมือช่างทนดี เครื่องนี้ใช้มาประมาณน่าจะเกินปีแล้วนะครับ แต่ประมาณเดือนละครั้งสองเดือนครั้งก็แล้วแต่หญ้ายาวไม่ยาว ปีหนึ่งก็ประมาณ หกเจ็ดครั้งไม่เกินนี้นะ นี่ยี่ห้อเปื้อนไม่เคยล้างเลย ใช้ใช้เสร็จก็เก็บเลย เก็บโดยการแขวนไว้ครับนี่ครับนี่ ขัดขัด ขัดให้เห็น Black and Decker GL สามร้อย บี วัน ซื้อได้ใน Lazada ราคาประมาณ เก้าร้อย บวกลบ ทีแรกก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้ดีไหม เพราะตัวก่อนใช้เป็นของ ซื้อมาประมาณ หกเจ็ดร้อยอะครับ ตัวนั้นอะไร อะไรตรงดุมเอ็นอ่ะมันมันมันพัง เนื่องจากถูไถกับพื้นเวลาเราตัดหญ้านะ มันก็ถลอกขาด ก็ใช้ไม่ได้ก็เลยต้องทิ้งไปเลย มอเตอร์ก็ยังดีอยู่นะ สายก็ดียาว ก็เลยสรุปแล้วตัวนี้ ก็เลยซื้อ Black and Decker มาใช้ ใช้ได้ดีครับ สายยาวประมาณกี่เมตรล่ะ เดี๋ยวดูให้ครับ สายยาวประมาณสิบเมตร ให้ดู ด้านล่าง มอเตอร์อุ่นๆนะครับ ดุมเอ็น จุดจุดของเอ็นเนี่ยมีอะไรทุกชิ้นนะครับ ฝาครอบที่มีหนวดเอ็นโผล่ออกมาเนี่ย ฝาครอบมี และไอ้ตรงแกนกลางที่โด่ออกมานั่นคือเขาเรียกว่าดุมสายเอ็น มีขาย ด้านในมีสปริงมีขาย ที่จะเสียหายก็มีจากมีแต่ตรงนี้นะครับ พวกเครื่องตัดหญ้าเล็มหญ้าชนิดเล็กเนี่ย ที่จุดเสียหายก็มีตรงนี้มันจะเริ่มถูไถกับพื้นแล้วมันจะพัง อ่าตัวเก่าที่บอกว่าทิ้งไปครับ เพราะตัวนี้มันพังใช้ไม่ได้ ไม่มีอะไร ตัวนี้มีอะไร Black and Decker มีอะไร วิธีปลดก็ไม่ยากนะครับ บีบเงี้ย บีบบีบซ้ายขวาอย่างเงี้ยครับ หลุดออกมาแล้ว นี่เอ็น มีสปริงข้างใน มีเอ็น เอ็นนี่ซื้อสำเร็จนะครับ เพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยเอ็นขาวๆเนี่ย จริงๆปอกมันจะเป็นดำๆเนี่ยขอออกมาดูก็ได้ อะไร นี่ครับสปริงกิ้งมาแล้ว เมื่อวานก่อนตัดไม่สำเร็จสปริงกระเด็นหายนะครับ สปริงตัวเนี้ยยี่สิบเก้าบาท ซื้อใน Lazada ค่าจัดส่งก็ สามสิบกว่าบาท รวมเป็นเกือบเจ็ดสิบบาท แต่คราวนี้ซื้อมาทั้งชุดเลยนะครับ มีฝาครอบหนึ่งตัว มีเอ็นกลางนี่ แล้วก็มีสปริง ชุดนี้ร้อยเก้าสิบแปดบาท เพิ่งซื้อมา เพิ่งส่งมาเมื่อเช้า ก็เลยได้ใช้ ตอนนี้มีสำรองสองชุดแล้ว เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ครับ เบ้าในก็เป็นอย่างนี้ ไม่ยาก ประกอบไม่ยาก ซื้อมาก็บรรจุกล่องมา แล้วก็มาประกอบเอานะครับ ท่อนบนท่อนล่างถอดประกอบได้หมดเลย มีสวิตช์ อยู่ตรงนี้ นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ใช้ดี ใช้ดีครับ ยืนยันว่าใช้ดี เรื่องการทำความสะอาดก็ไม่ยาก ใช้เสร็จปุ๊บ สลัดสลัดฝุ่นหน่อยแขวนเลย เอาสายพันไว้นี่ครับ เดี๋ยวทำให้ดู นี่ครับ แขวนไว้แบบนี้เลย แขวนไว้ แขวนไว้กับไม้กับเหล็กอะไรก็ได้ข้างฝา แล้วก็ใช้สายไฟคล้องไว้แบบนี้นะคล้องไว้แบบนี้ พันไว้แบบง่ายๆอ่ะ พันไว้ก็ประมาณสามรอบก็เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ สามสี่รอบเหน็บไว้ง่ายๆอย่างเงี้ย ถึงแม้จะตัดมาเปียกน้ำค้างบ้างอะไรบ้างมีหญ้าคราบหญ้าเปื้อนบ้างก็ ก็พันๆแล้วแขวนไว้มันก็จะแห้ง ไม่ชื้นไม่เสียหายนี่ครับอย่างนี้เลย เก็บง่าย คราบนี้ไม่ได้ไปล้างเลยนะครับไม่เคยล้างเลย แต่ว่าที่เห็นใสๆตัวนี้เช็ดให้ดูเมื่อกี้นี้ สกปรกนิดหน่อยแต่ก็สะดวกดีไงเอาความง่ายเข้าไว้แต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่ต้องใส่ในกล่องให้อับชื้นแขวนไว้โปร่งๆถึงเวลาหยิบมาเสียบปลั๊กใช้ได้เลย ใช้ดีครับยืนยันอีกที Black and Decker ประกอบง่ายใช้ดี บางที พ่อบ้านบางท่านอยากจะซื้อแต่ตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าไม่มีข้อมูลไงไม่มีข้อมูลสำหรับผู้ใช้จริง หรือไม่มีข้อมูลสำหรับใครที่ใช้จริงมาเล่าให้ฟังอันนี้มาเล่าให้ฟังแล้วนะครับใช้จริงไม่มีผลประโยชน์ไม่มีไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ นะครับเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Black and Decker GL สามร้อย ใช้งานดี ฟันธงครับฟันธง สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเล่าสู่กันฟังในสไตล์พ่อบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะหาเรื่อง เกร็ดดีๆของดำเนินสะดวกของบ้านสวน หรือว่าของชาวบ้านนะครับวิถีพ่อบ้านเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเลยเท่านี้ครับสวัสดีครับ